สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีกันย์กันนะคะในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2563 ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่อาจารย์คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะเนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยท่านกุมกับดาวพระ เสาร์นะคะค่ะก็ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านกำลังจะกลับบ้านคือราศีมังกรแต่ทีนี้ว่า ท่าน กลับบ้านในรอบ 30 ปีนะคะการที่ดาวพระเสาร์เนี่ย เดินทางนะแต่ละราศีประมาณ 2 ปีครึ่งนะคะ2 ปีครึ่งหรือ 2 ปี 6 เดือน 7 เดือนอะไรบางทีเกือบ3 ปีเนี่ยแต่ละราศีท่านเดิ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 นมาเนี่ยจะกลับบ้านตัวเองคือราศีมังกรเป็นระยะเวลา 30 ปีนะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างคนที่จากบ้านเกิดเมืองนอนไปนานแสนนานเลยนะ อาจจะเป็น ด้วยชาวราศีมังกรก็ได้นะคะหรือ อิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่จะกลับบ้านอย่างเช่น เกิดวันเสาร์ก็ได้นะคะหรือคนที่มีชื่อที่นำด้วยอักษรดาวเสาร์ ได้แก่อักษร ดาวเด็กต่อเต่าทอทุงทอทหารทอธงนอหนูเนี่ยกำลังจะกลับบ้านตัวเองแล้วนะคะอย่างเช่น แต่อาจารย์ธณัทอรไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านอยู่แล้วนะคะนำด้วยทอธงนี่ก็ธณัทอรนะคะอย่างทวีปอย่างเงี้ยทอทหารนำอย่างเงี้ยนะก็ถ้าเราจากบ้านเกิดเมืองนอนไปนานสมมติไปอยู่ต่างประเทศซะนานเลยนะถึงเวลาแล้วนะที่จะกลับบ้านกลับเมืองสักทีหนึ่งนะคะต้องพัดพรากจากเมืองนะกลับแล้วนะคะเอ๊ะแล้วจะได้กลับตลอดไปไหมโอกาสนะมีว่าได้กลับมาเป็นเวลายาวเพราะดาวเสาร์เนี่ยเดินช้าแล้ว ตัวท่านนี่ก็เดินออกไปนอกประเทศนานแสนนานแล้วนะคะก็10 กว่าปีนะคะอย่างอาจารย์เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ เส้นสายปลายปากกา 95 ลายเซ็นคนดังนะคะในเล่มนี้ก็มี การจากจรของคนนะบุคคลที่จากบ้านจากเมืองไปนะคะเป็นเวลายาวนานแต่หนังสืออันนี้เขียนตั้งแต่ปี 2547 นะคะก็นับตอนนี้ก็ 16 ปีนะคะ 16 ปีแห่งความรัง นะคะ ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและคมขืนนะคะสารพัดเลยที่ไปเจอปัญหานะคะ16 ปีนะจากหนังสือเล่มนี้นะคะก็กำลังจะ กลับบ้านแล้วนะคะอย่างนี้เลยเป็นต้นนะคะหรือสิ่งที่ได้เก่าได้แก่นะคะสิ่งที่ ของเก่าของโบราณจะมาให้คุณแก่เจ้าชะตาก็ได้ ถ้าเป็นดวงบ้านดวงเมืองคนเก่าคนแก่จะกลับบ้านกลับเมืองอย่างนี้ก็ได้นะคะโดยมีดาวพระพฤหัสบดีหนุนนำการกลับเนี่ยจริงๆกลับมาได้ตลอดแหละแต่กลับมาแล้วรอดไหมกลับมาแล้วยิ่งใหญ่ไหมกลับมาแล้วแย่ไหมเนี่ยแต่ณวันนี้ถ้ากลับนะคะก็น่าจะรอดาวพระเสาร์เนี่ยยกย้ายนะจากราศีธนูขึ้นราศีมังกรเรียกว่ากลับบ้านแล้วแต่ตอนนี้เตรียมแล้วนะคะเตรียมตัวที่จะได้กลับบ้านแล้ว ถือว่าดาวพระฤหัสบดีมาส่องแสงผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเห็นชอบหนุนนำอย่างนี้เกิดขึ้นนะก็ ชาวราศีกันนะคะชาวราศีกันเพราะพระเอกตอนนี้ก็มีราศีกันเนี่ยก็เป็นพระเอกราศีธนูก็เป็นพระเอกราศีมังกรก็เป็นพระเอกนะเนื่องจาก สัมพันธ์กับดาว พฤหัสบดีและดาวพระเสาร์นะคะ อ้าว บอกพระราหูเป็นพระเอกไหมดาวชุตรีเทพพระเอกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นพระเอกที่ยังไม่รู้ว่า จะมาทำให้เศรษฐกิจการเมืองแย่หรือเปล่านะคะจะมากินเมืองหรือเปล่านะคะหรือว่าให้เครดิตกับคนต่างชาติเนี่ยมาทำมาหากินทำให้ธุรกิจของประเทศเนี่ยดีขึ้น นะคะเพราะว่า อาจารย์พูดราศีเมษอีกแล้วเดี๋ยวเขาว่าอาจารย์หลงราศีไม่หลงไม่หลงนะเดี๋ยวอาจารย์แถมนิดนึงเพราะว่าราศีเมษเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยเป็นราภะเป็นโชคลาภโชคลาภลาภะกระดุมพระนะแล้วพระราหูก็คือเนี่ยคนรอบด้านเรานี่เองจีนไต้หวันญี่ปุ่นอะไรเนี่ยเกาหลีเนี่ยนะคะอาจจะมาทำธุรกิจธุรกรรมนำเงินนำทองมาให้เราก็ได้หรือทีถ้าเราขาดทุนก็เงินทองหมดไปกับเขาก็ได้อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เรามาพูดราศีกันนะคะ <laughs> ที่พูดมานี่ออกนอกเรื่องเปล่า <laughs> นะราศีกันนะคะราศีกันเนี่ยบอกพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยพอเดี๋ยวเขายกย้ายข้ามราศีเนี่ยพอยกย้ายข้ามราศีเนี่ยพระฤหัสบดีเนี่ย ตำแหน่งน้อยนิดไม่เป็นแล้วเพราะว่าพระฤหัสบดีกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ดินในเรือนดินนะคะส่วนพระเสาร์ก็เอาเพื่อนรักพระฤหัสบดีมาด้วยจริงๆพระเสาร์เนี่ยจะเกรงใจพระฤหัสบดีนะคะตามนิทานชาติเวเลยนะคะก็ พอกลับมาที่บ้านก็ได้พระฤหัสบดีเป็นไรพระฤหัสบดีราชเกณฑ์นะพระราชาเกณฑ์แห่งพระราชาทรงโปรดเนี่ยนะคะเพราะนั้นราศีกันเนี่ยอยู่ในช่วงจังหวะขาขึ้นนะคะที่ ดีมากนะในการที่ดวงนี้กำลังเปิดไฟสว่างแต่จริงๆท่านก็เปิดมาอยู่แล้วล่ะด้วยดาวพฤหัสบดีแต่อันนี้เป็นการเปิดไฟที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะสำหรับคนที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างอาจารย์เนี่ยทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ยอาจารย์ก็ไม่เปลี่ยนอาจารย์ก็เป็นโหนอยู่อย่างนี้เลยนะคะค่ะ ราศีกันนี่นะคะ ดาวพระพุธเป็นเกษตราธิบดี ดาวพระศุกร์ อยู่ในเรือนพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนสถิตอยู่ในเรือนพระศุกร์เกษตรแลกเรือน เบียนหน้าเบียนหลังแข็งแรงนะคะ บีบเลยบีบไว้นะคะ ฉันแข็งแรงเธอแข็งแรง และฉันเองก็แข็งแรงเพราะฉันคือพระพุธนะที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แม้ว่าพระพุธจะเดินพักมาจากเรือนการเงินคือราศีตุลเข้าสู่ราศีกันแต่เหมือนกับออกไปนอกบ้านแล้วเอาเงินกลับบ้านอย่างนี้เลย ก็ถือว่าให้คุณกับเจ้าชะตานะในดาวในเด่นเจ้าว่า146614เนี่ยมันน่าสนใจนะคะ เพราะเกษตรแลกเรือนอย่างศุกร์อยู่ในเรือนพระอาทิตย์พระอาทิตย์อยู่ในเรือนศุกร์เนี่ย ก็เป็นเกษตรแลกเรือน2เรือนนะคะ แต่ในวันดาวไดเด่นเนี่ย3เรือนเลยนะคะนะว่าจริงๆท่านก็สลับกันอยู่นั่นแหละนะเหมือนเพื่อนรักสลับบ้านกันอยู่อย่างนั้นเลยนะคะ แต่อันนี้ก็ถือว่าให้คุณแก่เจ้าชะตาได้เงินได้ทองแล้วก็ได้จากแดนไกลก็ได้นะได้จากสิ่งที่สวยงามก็ได้ เช่นทำขนมก็ทำขนมสวยๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นหรือทำจาก สิ่งประดิษฐ์หรือการต่างประเทศหรือการออกแบบอะไรที่สวยๆหรืองานอะไรที่ดีๆสวยๆอาจจะเป็นการแสดงก็ได้นะเพราะว่าพระราหูนี่สถิตอยู่ในเรือนสุภะตรีโกณถึงลัคนานะเป็นงานเงานะคะที่จะต้องระวังสักหน่อยก็คือในเรื่องของความรักคู่ครองนะคะท่านเดินพักอยู่นะคะก็ระมัดระวังอย่าให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะ เรียกว่าประนีประนอมกันไว้นะคะอย่าทะเลาะกันต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงการต่อสู้ที่จะให้ได้สิ่งดีๆมาเพราะสิ่งที่ดีๆที่จะได้ครั้งนี้เป็นการได้สิ่งดีๆที่เป็นครั้งยิ่งใหญ่หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ถ้าเป็นดวงเมืองก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของยุคที่9นะคะแต่ละยุคที่เปลี่ยนแปลงมาจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะเปลี่ยน ยุคที่9เราคอยดูกันว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะหรือ ถ้าเป็นชุดเดิมอาจจะมีชุดใหม่เข้ามาหนุนนำอะไรอย่างเงี้ยเราก็คอยติดตามดูนะเดือนตุลาคมเนี่ยต้องระมัดระวังนะ ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรก็อย่าออกไปไกลบ้านนักนะคะจะได้วิ่งเข้ามาหลบในบ้านทันอย่างเงี้ยนะคะเดือนตุลาคมเดือนธันวาคมนะก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ถ้าไม่ได้เกิดเหตุการณ์การประนีประนอมกันนะระหว่างฝ่ายขาวกับฝ่ายดำอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเกิดการปะทะกันนะก็ต้องระมัดระวังนะในเดือนตุลาคมและก็เดือนธันวาคมนะคะก็ชาวราศีกันลัคนาราศีกันบอกตัวเองรอดไหมตัวเองเนี่ยรอดนะ รอดนะแต่สิ่งที่เรากำลังจัดทำอยู่เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวพระอังคารเอาแค่เดือนตุลาคมนะดาวพระอังคารท่านไม่งดงามนะเพราะว่าท่านเดินพักอยู่นะเดินพักใน ในวันที่ 9 ตุลาคมพอวันที่ 9 ตุลาคมเนี่ยท่านยกย้ายข้ามราศีมา กว่าจะข้ามกลับก็เดือนธันวาคมนะเพราะนั้นเหตุการณ์จากเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงที่จะเห็นได้ชัดนะคะเพราะนั้นชาวราศีกันลัคนาราศีกันเนี่ยถึงแม้คุณจะอยู่ในช่วงที่โชคดีอยู่ในช่วงที่ขาขึ้นนะอยู่ในช่วงที่มีเสน่ห์หอมหวนหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตก็ได้นะหรือจะจับหยิบจับธุรกิจธุรกรรมอะไรเนี่ยเอาละ งานการก็หนักแน่นนะบ้านเรือนนี้อาจจะยุ่งหน่อยอาจจะมีการโยกย้ายบ้านโยกย้ายประเทศก็ได้นะคะ ความรักคู่ครองเนี่ยอาจจะอยู่ในแดนไกลนะ แล้วก็เดี๋ยวก็มีโอกาส ที่จะใกล้หรอกจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวมาข้องด้วยนะคะแต่ก็ต้องใจเย็นๆในเรื่องของความรักคู่ครองนะอย่าใจร้อนนะคะดาวตัวเองเป็นดาวพระพุธดาวคู่ครองเป็นดาวพระพฤหัสบดีนะคะ 4 5ดาวพฤหัสบดียังไม่ยกนะคะดาวปุตตะก็ช่วยเหลืออยู่แม้ว่าจะวุ่นวายเพราะนั้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแต่อยู่บนความยุ่งยากวุ่นวายหรือปัญหาที่เยอะแต่คุณจะทำได้สำเร็จนะคะค่ะก็เป็นไงเงินดีนะคะงานดีนะคะ ธุรกิจธุรกรรมที่บ้านยุ่งหน่อยความรักอย่าเพิ่งยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะอย่าทะเลาะกันนะคะความเจริญรุ่งเรืองมาแน่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะเพราะนั้น ก็ขอให้ชาวราศีกันลัคนาราศีกันโชคดีทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี